เบลล่าโพสต์อวดท่ายากกลางไอจีต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังในวงการบันเทิง ที่หวานกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกนางสาวสวย มากความสามารถอย่างเบลล่ารานีและหวานใจหนุ่มมากฝีมือ เวียร์ ศุกลวัฒน์ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แต่ความหวานก็ยังคงเหมือนเดิมและไม่เปลี่ยนเลยเลยค่ะ มีแต่ทวีคูณความหวานขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่นั้นคล้ายๆกันชอบอะไรมันเหมือนกัน เลยทำให้ความรักของทั้งคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหากันสักเท่าไหร่ แถมจะมักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้บรรดาแฟนคลับและบรรดาคนโสด ได้อิจฉาตาร้อนกันเป็นประจำอีกด้วย และเวลามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะเติมเต็มความหวานให้กันและกันตลอดเวลา เรียกได้ว่าความรักของทั้งคู่นั้นกำลังเบ่งบานเลยแหละค่ะ จนแฟนๆเองก็อดลุ้นไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้เฮกันสักที และล่าสุดสาวเบลล่าก็ทำเอาฮือฮาอีกแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ท่ายาก ขณะออกกำลังกายฉีกแข้งฉีกขา โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า self love is the best love งานนี้ทำเอาหวานใจอย่างหนุ่มเวียร์รีบเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า ห่างไปนานยังทำท่านี้ได้ไม่ธรรมดา ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับอดใจกันไม่ไหวกดไลค์กันรัวๆแถมคอมเมนต์แซวหนุ่มเวียร์กันอย่างถล่มทลายเลยแหละค่ะ เบลล่าเก่งมากค่ะเฮีย แฟนเฮียทั้งสวยทั้งเก่งแซวแฟนเก่งนะคะนะเฮีย สวยเก่งมากเลยค่ะเฮียเฮียไปเล่นมังหรือเปล่า พบคนอวดแฟนแล้วหนึ่งพบคนข้างรักหนึ่งพบคนข้างรักเบลยังไม่ว่างตอบเฮียเลย เฮียไปเล่นบ้างนะคะ อยากเห็นอยากเห็น แม่แม่แม่ก็เรียกได้ว่าหนุ่มเวียแซวหวานใจกันเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยและดูเหมือนว่าท่านี้ของสาวเบลล่าจะถูกใจหนุ่มเวียมากเลยทีเดียว